พายุเข้าค่ะทุกคน โอ้โห ถุงลอยพี่อัน ในกล้องมันจะดูสว่างนะ ข้างนอกนี่แบบครึ้มมากแล้วก็มีแต่ลมมีแต่ขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย เสียงรถไฟ
Only in one
Papa, Papa, here one drop come. Look it. Oh, Papa, lightning हुई है। Now it's I want the cat. Flying over. And yes, yes, I want a cat. Oh, shopping.
นก นกไอ้บังก็บินขึ้นไป บนฟ้าพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าฝนตกแบบเนี้ยนกเขาจะกลับมาไม่ได้นะ เราลุ้น เราต้องลุ้นอย่างเดียว ตอนนี้ฝนมันลงเม็ดแล้ว
Come, let's do a race. Mura, come, let's
นกตัวนี้ นกตัวตัวเมื่อกี้ บินลงทางมา
I said.
อันนี้ต้น ต้นอะโวคาโดจ้ะพี่น้องจ้ะ ต้นอะโวคาโดของเพื่อนบ้านค่ะ กำลังออกดอก ต้นนี้ดกมากค่ะทุกคนค่ะ ต้นอะโวอะโวคาโดต้นนี้ดกมากๆเลย กินบ่ทัน แต่ว่าปีที่ เอ่อ ปีที่แล้วเพื่อนบ้านเพิ่นบ่ได้เอามาให้ เพิ่นเอามาให้แค่ถุงสองถุง ปกติเพิ่นจะเอามาให้เป็นแบบเป็นกระสอบเลยค่ะทุกคน แต่ว่าปีที่แล้วมี มีคนมาเหมา มาเหมาทั้งต้นเลย เพิ่นก็เลยขาย ต้นอะโวคาโดต้นนี้ต้นนี้ตั้งแต่สมัยไอ้บังบ่ทันได้เกิดพู้นใดทุกคน เพราะว่าสมัยก่อน อ่า บ้านแถวนี้เพิ่น เพิ่นสร้างไว้ให้พวกนายฝรั่งเขามาเช่าหั้นนะ ที่แบบพวกนายฝรั่งเขาเข้ามาปากีนะ เขาก็มาเช่าบ้านอยู่นี่ แล้วเขาเป็นคนปลูกไว้จ้ะ เขา เขา เพิ่นละปลูกไว้ บัดนี้เจ้าของบ้านเพิ่นก็เลยย้ายมานี่ เพิ่นก็ย้ายมาอยู่ก็พอดี ก็มีต้นนี้เพิ่นก็บ่ได้ตัดถิ้มเลยทุกคน ดกมากเลยนะต้นเนี้ย แต่มันจะเป็นอะโวคาโดลูกเล็กๆอะทุกคน กินบ่ทันอะแต่ละปีอะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเล็งหมากม่วงค่ะ บ่รู้หมากม่วงสิมาตอนใดอยากกิน เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ บักม่วงบ้านนี้ก็ดกขนาดเลยสิบอกให้ก่อน ดกมากคือกัน เล็งอยู่ค่ะ <laughs> เป็นมื้อใดไปขอเขา